สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอ้นปลั๊กคัลเลอร์การ์ดนะคะ วันนี้พี่อ้นจะมาสอน basic ที่มีชื่อว่า 27 Point basic นี้นะคะ จะพูดถึงเรื่องขององศามุมต่างๆ ซึ่งแน่นอนว่าในการเล่น colorguard เนี่ย เราต้องมีท่าทางหลายๆท่าที่ผ่านมุมต่างๆ องศาต่างๆ basic นี้จะช่วยให้น้องๆเนี่ยเข้าใจเรื่องของมุมและองศามากยิ่งขึ้น อันดับแรกให้น้องยืนขาแยกไว้ก่อนเพื่อความมั่นคงในการยืนนะคะ มือซ้ายจับจุกธงด้านนี้ ส่วนมือขวาเนี่ยเราจะจับตรงนี้ ซึ่งเรียกว่า sleeve นะคะเป็นส่วนที่ติดกับผ้าธงตรงนี้เลย จับไปเลยตรงนี้ มือขวาจับตรงนี้ ในการยืนนะคะ ให้เรายืนลักษณะเป็นธงเฉียงด้านนี้ก่อนนะคะ มุมต่างๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 27 มุมด้วยกัน เราจะเริ่มต้นที่มุมด้านซ้ายก่อนนะ 45 องศาซ้ายด้านบนปึ้ง วิธีการนะคะ ยืดแขนขวาออกไปให้ตึงเลย และเอาจุกมือซ้ายเนี่ยปิดตรงสะโพกเอาไว้ นี่คือมุมที่1นะคะ ต่อไปมุมที่2ทำธงเป็นรูปขนาน ปึ้ง ให้อยู่ระดับสายตานะคะดันมือซ้ายขึ้นมา ปึ้ง ยังคงอยู่องศามุมเดิม มุมเดิมนะ นี่คือจุดที่2 ต่อไปและ 3 เฉียงลงด้านล่าง 45 องศานะคะ ในแต่ละมุมจะมี 3 องศา คือ 45 บนขนานแล้วก็ 45 องศาล่าง ต่อไป <coughs> มุมที่ 2 มุมหน้า นะคะ นี่คือมุมที่ 4 ต่อไป 5 ต่อไป 6 45 องศาล่าง ต่อไป 45 องศาด้านขวา 7 <coughs> นะฮะ ยืดแขนขวาให้ตึง ส่วนมือซ้ายเนี่ยอยู่ตรงสะดือ 7 ต่อไปมุมนี้ 8 นะฮะ 9 45 องศาล่าง ต่อไปด้านข้างเต็ม 10 นะ ยืดแขนขวาให้ตึงนะ 10 11 ต่อไป 12 แขนตึงนะฮะ แขนตึง ต่อไป 45 องศาด้านหลังขวา เท่าไหร่แล้ว 13 ต่อไป 14 ต่อไป 45 องศาล่าง 5 ต่อไป 16 เป็นมุมด้านหลังนะฮะ ชี้ไปเลย 16 นะฮะ มุมนี้ให้เรายืดแขนขึ้นนะฮะ ลักษณะเป็นธงเป็นเฉียง ชี้ไปมุมด้านหลัง 16 ต่อไป 17 ขนานบิดสะโพกมา ด้านขวาตัวเอง 17 ที่นี่สำคัญจังหวะที่ 18 ให้เราลูดมือซ้ายไปจับตรงสลิป 18 นะฮะมือขวาจะหงายขึ้นใช่ไหมฮะมือซ้ายจับคว่ำไปเลย 18 ทีนี้ต้องไป 19 เนี่ยตอนไป 19 เนี่ยต้องเร็วบิดตัวเร็ว 19 ยกธงข้ามหัว 19 เห็นไหมคือ45 องศา ด้านซ้ายหลังนะฮะอันนี้คือ 19 ต่อไป 20 นะ 20 คือสายตาต่อไป 21 ต่อไปด้านซ้ายเต็ม 22 ต่อไป 23 ต่อไป 24 นะฮะ 24 ทำเหมือนจังหวะที่ 18 เลยคือรูดมือขวามา ฟึบ 24 นะฮะรูดมือขวามาจับตรงสลิปนะฮะ ต่อไป 25 ธงขึ้นฟ้าเลยนะฮะเวลาเอาธงขึ้นฟ้าเนี่ยพยายามให้ดูมือซ้ายเนี่ยตรงกับสะดือ 25 ต่อไป 26 ชี้ลงพื้นนะชี้ลงพื้นให้หัวธงชี้ลงพื้นไปเลยตรงๆและต่อไป 27 เป็นท่าจบนะฮะให้มือซ้ายเนี่ยจับอยู่จากหัวธงประมาณคืบกว่าๆประมาณตรงนี้แล้วอย่าลืมทำให้แข็งแรงนะคะการเข้าศอกออกนี่คือจังหวะที่ 27 ทีนี้เรามาทำต่อเนื่องกันดีกว่าว่าเวลาทำแล้วจะเป็นยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 และ 11 และ 12 และ 13 และ 14 และ 15 และ 16 และ 17 และ 18 และ 19 และ 20 และ 21 และ 22 และ 23 และ 24 และ 25 และ 26 และ 27 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 2 23 24 25 26 27แล้วก็จบไปแล้วกับการเล่นต่อเนื่องทั้งหมด 27 มุมนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะในการเล่นเนี่ยคงอาจจะพันกันแต่เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะว่า basic เนี้ยนะหัวใจของ basic มันคือการเช็คเรื่องของมุมนะคะในตอนต้นเนี่ยในการซ้อมเราอาจจะม้วนก่อนก็ได้ม้วนธงนะคะเพื่อความสะดวกโดยเฉพาะเวลาเราซ้อมหลายๆคนอย่างเงี้ยเราม้วนธงอย่างนี้ไปเลยนะคะเวลาเราสอนน้องนะคะหรือสอนนักเรียนเนี่ยเราจะได้เห็นองศาเวลาเล่นเนี่ย ได้ถูกต้องเนาะไม่มีผ้าธงมากวนเรื่องขององศาเนาะยังไงก็ลองกลับไปฝึกฝนกันดูนะคะ basic นี้ 27 Points นะคะแล้วพบกับพี่อ้นในคลิปหน้า บ๊ายบาย